รถปีนี้สภาพนี้นะผมเลขไมล์เท่านี้อย่างที่บอกไปว่าหนึ่งในร้อยนะครับร้อยคันจะเจอสักหนึ่งคันนะครับแล้วหนึ่งคันอยู่ที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์นะผมบอกเลยว่าโคตรจะคุ้มค่าคุ้มราคานะครับคันนี้นะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับเราบริษัทเพชรคาร์เซ็นเตอร์โชว์รูมรถยนต์มือสองคุณภาพดีราคาโดนใจพบกับผมปีใหม่อีกเช่นเคยนะผมวันนี้นะครับเอารถเก๋งราคาสบายกระเป๋ามาให้คุณลูกค้าได้ชมกันอีกแล้วนะครับผมใครที่กำลังมองหารถเก๋งผ่อนสบายๆนะครับผมดาวน้อยๆเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับวันนี้เนี่ยจัดให้ตามคำขอนะครับผมสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการมองหารถสักคันนึงเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันที่เจอแต่เรื่องของไวรัสนะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับบางคนก็อยากได้รถไว้ใช้รถยนต์ไว้ใช้นะครับผมวันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับผมด้านหลังผมนะครับคือเจ้า Honda City ZX หนึ่งจุดห้า iVTEC ปี สองพันแปด สุดหล่อคันนี้เลยครับ และนี่คือเจ้า Honda City นะครับผม ZX หนึ่งจุดห้า iVTEC นะครับปี สองพันแปด นะบอกเลยว่าสวยมากนะคันนี้เป็นสีบรอนซ์นะครับสีบรอนซ์เทานะผมรถคันนี้สวยเดิมเลยนะสีเงาฉ่ำๆเลยนะครับดูนะครับผม เงางามตามท้องเรื่องนะแล้วคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าการผ่านการใช้งานเนี่ยน้อยมากนะครับผมรถมือเดียวนะครับรถมือเดียวแท้ๆนะครับคันนี้นะไฟหน้านะครับแบบ multi-reflector นะครับกรุณาดูที่โคมไฟหน้าว่ามันยังใสอยู่เลยนะมันยังใสยังเงายังฉ่ำอยู่เลยบ่งบอกเลยว่ารถคันนี้ดูแลเป็นอย่างดีนะครับผมตัวนี้นะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับผมมาพร้อมกับโลโก้ Honda นะครับผมมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะ สวยมากคันนี้นะใครที่หารถเก๋งไว้ใช้ห้ามพลาดคันนี้เลยนะครับผม ด้านข้างคันนี้ก็จะได้เป็นล้อแม็กอลอยคู่ตัวนะผมแม็กคู่ตัวนะครับพร้อมกับยางปีใหม่ๆใช้ไปยาวๆนะผมมิติตัวรถด้านข้างก็กว้างขวางนะครับผมตัวนี้นะครับผมติดฟิล์มกรองแสงให้เรียบร้อยนะแบบประหลอดด้วยนะแบบ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมาพร้อมกับกันศาสตร์ด้วยนะผมบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับผมใครที่หารถใช้งานห้ามพลาดคันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายรถกันต่อครับผมสำหรับด้านท้ายรถนะครับให้อารมณ์ที่สปอร์ตหรูหรามากๆนะครับมองผิวเผินนี่เหมือนรถแข่งเหมือนกันนะผมอ่ะด้านท้ายรถนะครับไฟท้ายก็ขนาดใหญ่นะผมตัวนี้นะเป็นแบบไฟกลมนะผมเพิ่มความสปอร์ตเท่เข้าไปนะครับอารมณ์เหมือนกับแบบรถซุปเปอร์คาร์เลยนะผมนะแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี นะครับผมตัวนี้นะสวยๆเลยนะผมบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถใช้งานนี้ห้ามพลาดเลยนะนี่มาพร้อมกับโลโก้นะ Honda นะ VTEC แล้วก็ City ZX นะบอกเลยว่าสวยงามมากแล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังให้สองจุดนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันต่อครับสำหรับภายในห้องโดยสารนะครับบอกเลยว่าสะอาดเอี่ยมมากนะครับผมแล้วก็หรูหรามีระดับนะครับผมด้านในเนี่ยเป็นแบบ two-tone นะครับผมเริ่มจากเบาะตัวนี้เป็นเบาะแบบเบาะผ้านะครับผมผ้าแบบกำมะหยี่นะให้อารมณ์ที่แบบหรูๆนะผมดูเบาะอย่างสะอาดเอี่ยมอยู่เลยนะครับผม แล้วก็มีโฟมดักฝุ่นให้นะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะได้ในส่วนของ Airbag นะครับผมถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับผมถุงลมนิรภัยคู่หน้าเลยนะ สวยๆเลยนะครับผมแล้วก็มีเครื่องเล่นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับผมตัวนี้แอร์แบบ manual นะครับเกียร์แบบอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็มี multifunction พวงมาลัยนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยนะครับผมและที่สำคัญคือผมจะบอกไว้เลยนะคันนี้นะ จะบอกไปเลยว่าเลขไมล์น้อยมากนะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับผมเลขไมล์วิ่งเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะผมบอกเลยว่าไมล์วิ่งน้อยมากๆนะครับผมรถปีนี้สภาพนี้นะผมเลขไมล์เท่านี้ อย่างที่บอกไปว่า หนึ่ง ในร้อยนะครับร้อยคันจะเจอสักหนึ่งคันนะครับ แล้ว หนึ่ง คันอยู่ที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์นะผมบอกเลยว่าโคตรจะคุ้มค่าคุ้มราคานะครับคันนี้นะ ใครได้ไปใช้นะผมบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคาและโปรโมชั่นกันครับสำหรับราคาโปรโมชั่นเจ้า Honda City คันนี้บอกเลยว่าถูกมากๆประหยัดสุดๆนะครับผมรถสวยๆ เดิมๆ แบบนี้นะครับ ออปชั่นเต็มๆ อย่างนี้นะฮะเลขไมล์น้อยๆ แบบนี้รถบ้านมือเดียวนะผมราคาสุดแสนจะพิเศษนะครับ คันนี้นะครับเราเสนอขายเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าไม่ถึง สองแสน นะคันนี้นะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อน สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับคันนี้นะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานผ่อนสบายกระเป๋านะครับ ห้ามพลาดเลยคันนี้นะ คุ้มค่าแน่นอนนะครับผมผ่อนพอๆกับมอเตอร์ไซค์เลยนะครับเดี๋ยวนี้มอเตอร์ไซค์ก็ผ่อนประมาณ สามพัน ปลายๆแล้วครับ คันนี้ก็ประมาณ สี่พัน นิดๆนะ ใครที่หารถเก๋งไว้ใช้งาน ต้องการรถเก๋งส่วนตัวนะครับ ไว้ใช้งาน คันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับผมบอกเลยว่าสวยมาก เข้ามาดูได้มาทดลองขับได้นะผมที่เพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขาหนึ่งของเรานะครับผมนะใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมนะผมสามารถจองได้เลยนะครับ แอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ หรือว่าจะโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด สี่ หก สี่ เก้า สี่ ห้า เพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขาหนึ่งยินดีให้บริการนะครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้ฝากเจ้า Honda City สุดหล่อคันนี้ด้วยละกันนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นคันไหนนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ปีใหม่ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ